หลังจากที่เมื่อคืนเราเจาะนะครับตอนเช้าก็ถึงเวลามาเก็บต้องรีบเก็บถ้าสายหน่อยน้ำไผ่จะเริ่มบูดนะคุณต้นน้ำไผ่นี่เสียเร็วกว่าน้ำมะพร้าว
นี่นะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
น้ำเยื่อไผ่
ครับ
อันนี้คือออกเมื่อคืนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับอันนี้เกือบเกือบสามลิตรครับตอนนี้ถ้าเจาะห้าสิบลำจะได้ประมาณร้อยลิตรครับก็เฉลี่ยลำละสองลิตรห้าสิบถุงก็จะได้ประมาณร้อยลิตรครับตอนนี้
ครับ อ๋อ ครับแล้วสรรพคุณในน้ำไผ่นี่มีอะไรบ้างครับ
น้ำไผ่ที่บอกเลยครับประโยชน์ก็มีโทษก็มีประโยชน์มีโปรตีนแมกนีเซียมแคลเซียมโพแทสเซียมแล้วก็มีแร่ธาตุอีกหลายตัวส่วนโทษนะครับตอนนี้มีแบคทีเรียปนมาสองตัวคุณต้น
ครับ ครับ
คือหนึ่งอีโคไลสองโคลิฟอร์มถ้าเราดื่มสดๆนะครับน้ำไผ่เนี่ยมันจะเกิดอาการท้องเสียก็เลยพัชเจอไรส์คำว่าพัชเจอไรส์ฆ่าเชื้อด้วยความร้อนแล้วก็น็อกเย็นเชื้อมันไม่ตายหมดครับแต่มันสลบมันไม่สามารถทำอันตรายต่อร่างกายได้เพื่อที่จะคงประโยชน์ให้ได้เยอะที่สุดแล้วก็ตัดส่วนที่เป็นโทษออกไปให้ได้มากที่สุดครับ
ครับ ครับ ครับหลังจากที่ได้มานะครับก็จะมาเทใส่ขวดแกลลอน
ครับ เพื่อที่จะไปพัชเจอไรส์อีกทีหนึ่ง
หลังจากนั้นก็จะเอามาเทใส่นี่นะครับอันนี้เรียกอะไรครับ
จริงๆมันเครื่องพัชเจอไรส์แต่ราคามันหลายแสนต้นแต่ทีนี้ผมออกแบบเองคือผมจับหลักว่าการพัชเจอไรส์คือฆ่าเชื้อด้วยความร้อนแล้วก็น็อกเย็นหม้อนี้เป็นหม้อต้มด้วยความร้อนผมใช้แก๊สเป็นตัวต้มตอนนี้เราใช้อุณหภูมิที่แปดสิบองศาแล้วก็คงที่ไว้ครึ่งชั่วโมงครับข้างล่างนี้จะเป็นหม้อน้ำแข็งครับจากร้อนจัดแล้วเย็นจัดมันจะวิ่งวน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 หลายรอบถึงนู่นมันก็เย็นนะครับตอนนี้ผมเฉลี่ยผมจะผลิตให้ได้วันหนึ่งประมาณร้อยลิตรครับร้อยลิตรก็ได้ประมาณสามร้อยสามสิบสามขวดตอนนี้เราจำหน่ายขวดละยี่สิบบาทโลละสองร้อยบาททุกวันนี้ความรู้สึกผมมันเหมือนเราเจอบ่อน้ำมันซึ่งซึ่งบ่อนี้ไม่หมดเป็นครับผมก็เลยไม่ขายหน่อก็เลยปล่อยให้หน่อเป็นลำเพื่อที่จะเจาะน้ำไผ่